เปิด 5 ชุดประจำชาติมิสแกรนด์ที่สุดของความทำถึง touch ใจคนดู บางชุดเห็นแล้วถึงกับขนลุก ความหมายโคตรดี สื่อถึงใจคนดูมากๆ บอกเลยว่าแต่ละชุดพรีเซนต์ไม่ธรรมดา จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 5 มิสแกรนด์ปัตตานี มาในชุดปัตตานีรายา พรีเซนต์ชุดโดยหลินกวินตราประภาสโนบล ไอเดียชุดมาจากประเพณีแห่นกของชาวไทยเชื้อสายมลายู และได้แรงบันดาลใจชุดมาจากสตรีสูงค่าดั่งราณี ในขบวนแห่บุหรงซีนอ ความเล่นใหญ่นี้นับถือใจจริงๆค่ะ มากันทั้งขบวน สร้างความประทับใจให้กับคนดูอย่างมาก ชาวเน็ตถึงกับแซวว่ามากันเป็นขบวนเลยเหรอคะ เพราะใครอยู่ข้างเวที ยิ่งใหญ่อลังการสมท้าสุดๆค่ะ
มิสแกรนด์ปัตตานี ชุด บุหรงราตู ปัตตานีรายา การแห่นก เป็นประเพณีของชาวไทยเชื้อสายมลายูและจังหวัดปัตตานี
อันดับที่ 4 มิสแกรนด์กาฬสินธุ์มาในชุดมัสยาฟอสซิลภูนำจันทร์พรีเซนต์ชุดโดยณโมอลิสาเข็มนาคความสร้างสรรค์นี้ให้เต็มๆเลยค่ะ กับการนำความสามารถพิเศษของตัวเองมาร่วมใช้กับชุด โดยการนำสเก็ตน้ำแข็งมาโลดแล่นอยู่บนเวที สร้างความแปลกตาให้กับคนดูเป็นอย่างมาก ความพริ้วไหวและความสวยงามนี้มืออาชีพสุดๆค่ะ ซึ่งตัวชุดใช้สีผ้าเมทัลลิกคริสตัลประดับเพชรเพิ่มความระยิบระยับและลูกเล่นให้กับชุดเป็นอย่างมาก อิงฟ้าถึงกับชมว่ากาฬสินธุ์ฉลาดมากเอาอาชีพตัวเองมาใส่ในการโชว์ได้ภูมิใจวันนี้ทำได้ดี
กาฬสินธุ์ ชุด มัสยาฟอสซิล ภูน้ำจั้น
อันดับที่ 3 มิสแกรนด์สุพรรณบุรีมาในตรีมกว่าจะเป็นดาวแม่พุ่มพวงดวงจันทร์พรีเซนต์ชุดโดยจ้าจ๋ากนกวรรณนันสูงเนิน ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไหร่จะโชคดี เพลงนี้ขึ้นมาในหัวเลยทีเดียวค่ะทำถึงจนอยากจะบอกว่าเหมือนมากนะทำให้หวนคิดถึงราชินีลูกทุ่งเลยจริงๆ detail ชุดเครื่องแต่งกายที่เป็นที่จดจำของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์กับชุดลายเสือบวกกับการพรีเซนต์ของนางงามคือทำถึงมากภายใน1นาทีสามารถสะกดคนดูได้เลยค่ะชุดจึ้งจนต้องนึกถึงดวงจันทร์ในดวงใจแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นอีกหนึ่งชุดที่อิงฟ้าถึงกับเอ่ยปากชมและเป็นอีกหนึ่งชุดที่บอสณวัฒน์ชอบเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ
ความโดดเด่นและทันสมัย โดยเฉพาะชุดลายเสือที่ใครๆมองก็ต่างนึก
อันดับที่ 2 มิสแกรนด์ศรีสะเกษมาในตรีมชุดปริญญาลูกชาวนา พรีเซนต์ชุดโดยน้องกฤษดาพรนาใคร อันนี้ดูจบแล้วถึงกับน้ำตาคลอเลยจริงๆค่ะ เป็นชุดที่ touch ใจใครหลายๆคนกับสังคมไทยจริงๆ อาชีพหนึ่งที่ไม่ได้รวยล้นฟ้าหรือสูงส่งอะไรแต่สามารถส่งเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเรียนจบปริญญาได้ มัน touch หัวใจจริงๆค่ะ ชุดไม่มากแต่กระชากความรู้สึกคนดูได้ดีจริงๆ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของลูกชาวนาที่ส่งลูกหลานเรียนจนจบ ยิ่งตอนกราบลงบนหลังควายนั้น บอกเลยว่าชื่นชอบและประทับใจคนดูมากค่ะพรีเซนต์ดี พรีเซนต์ถึงใจคนดูสุดๆ
ศรีสะเกษ ชุด ปริญญาลูกชาวนา ศรีสะเกษและหลายพื้นที่บนพื้นแผ่นดินไทย ล้วนแต่เป็นพื้นที่ทำเกษตรกรรม อาชีพที่ส่งลูกเรียนจบระดับอุดมศึกษาในสถาบัน
อันดับที่ 1 มิสแกรนด์นครราชสีมามาในตรีมชุด ย่าโม พรีเซนต์ชุดโดยพลอยนันทิชายังวัฒนา เป็นอีกหนึ่งชุดที่ทำถึงจนอดชื่นชมไม่ได้ค่ะ คนพูดถึงและเป็นกระแสมากๆในโลกโซเชียล ทั้งคนคิดและคนออกแบบชุดกับการพรีเซนต์ชุดของนางงามที่นิ่งและขลังจนขนลุก ทุกคนถึงบอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนมากแม่ เหมือนสุดๆ เป็นชุดที่พรีเซนต์ถึงความเป็นย่าโมได้ดีจริงๆ วีรสตรีผู้กอบกู้เมืองนครราชสีมา วีรสตรีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวโคราช ยิ่งตอนที่พลอยอยู่นิ่งๆ เหมือนองค์ย่าโมประทับจริงๆค่ะทำทั้งคนในหอและคนทางบ้านขนลุกไปตามๆกัน กรรมการอึ้ง ทุกคนอึ้ง อิงฟ้ายังอึ้งเลยค่ะทำถึงจริงๆค่ะ detail รายละเอียดชุดท่า pose คือครบเครื่องความเป็นย่าโมของจริง ใครเห็นก็รู้เลยว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวโคราช ต่างเป็นที่ชื่นชมกับความทำถึงจนขนลุก แต่ก็มิวายที่จะดราม่าว่าย่าโมท่านเป็นที่เคารพบูชา ท่านอยู่สูงเอามาล้อเลียนแบบนี้ได้หรอ แต่อีกมุมหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าผู้คนเคารพและบูชาย่าโมเป็นอย่างมาก และย่าโมก็คงภูมิใจที่ทำให้ลูกหลานได้รู้ว่าท่านเป็นวีรสตรีที่กอบกู้นครราชสีมาได้ค่ะ
สามัญชนคนแรกของประเทศ ออกแบบโดย นายจักรินทร์พิมพลา ตัดเย็บโดย ทัชใจ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ 5 อันดับชุดประจำชาติสมิธแกลนที่ทำถึงจนคนดูขนลุก บอกได้เลยว่าตีโจทย์แตกมากความหมายดีทุกชุดจริงๆ สื่อให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนั้นๆ ทุกจังหวัดทำออกมาได้ดีมากจริงๆค่ะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็ต่างตั้งใจทำพรีเซนต์ชุดของตัวเองออกมาได้ดีสุดๆ รอชมการประกวดรอบต่อไปเลยค่ะ ว่าจะจึ้งถึงใจขนาดไหน